ใส่ที่หูในพอง ในตึงนี่หรอกวินตึงนี่หรอกวินตึงนี่หรอก ใส่ที่หูห้องใส่ที่หู อ๋อ อ๋อมีหูมันไวเนาะอ๋อ อ๋อโอ้งามเนาะเออ เมื่อให้เนาะไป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 เฮ็ดจินี่ เออ มาหาหมอกันละ ชุมาสองกอแกนี่หวานค่ำซุนี่
ไม่ใช่วัน
วันวันที่นี่แกอ๋อทำมาหวานค่ำมาไหนกัน
ถึงตัวเขาก็จะเลย กว่าแต่
บนไหนอ่ะอ๋อ
เขาก็กว่า
โอ้
ก็จะเลยกว่า
ที่ไรกว่าเนาะ อันนี้พี่นิน ล้างหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ล้างหน้าตรงตรงนี้เนาะ โอเค แล้วตอนที่พี่นินล้างหน้านะ มีคนมาให้กำลังใจเยอะมาก เล่นข่าวไกลหน่อยไหมคะเนาะ บรรยากาศดีมากเลย
สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ ก็เมื่อคืนเราได้มานอนที่หมู่บ้านตีนธาตุนะคะ ก็คือเช้าๆอย่างนี้นะคะ คุณหมอเขาก็ช่วยรักษาอะไรต่างๆ ซึ่งเอ่อนินก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับเอ่อยานะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปช่วยทำกับข้าวแล้วกันนะคะ
ที่ห้องครัวเนาะ
ใช่ค่ะ ห้องครัวหลังบ้านนะคะ
โอเคมาค่ะ
มันเนี่ยพยายามมาเล่นลิ้นชักปูละ
อ๋อ กำเขากับเฮ็ดตึงนอกคือเฮ็ดในเฮาฟังเด้อเออเนาะ เออ เออ อ่าตัวเฮาหลับมาเฮาหลาตัวมาติวโหเสียมานุ่นุเทสว่าเสียตัวโหโตไก่ปนเนาะมาเนาะไอไอโตไก่กะตัวเสียมาเลยเลิกแต่โตไก่เลยเลิกแต่ตัวโห ออกกะตึงนี่เนอะ
เนี่ย
เขาเน่าแล้ว
ဒီဘက်ဆင်းမယ်ဆရာဒီဘက်ဆင်းမယ်โอเค
กล่องไม้ไปเย่เย่อาคือ
เออ
เอาอันนี้จ้อง เอาอันนี้แทง
เดี๋ยวแต่เองอ่ะ
ဟုတ်တယ်ဒါတည်း
ได้เอาหรอ
<laughs>
เอาอันนี้จ้อง
ရမောပေးလိုက်ကျွန်တော်ဒီဘက်မှာ
ကွာနေကွာနေကွာနေ
มามาลูกอ่อน
เออเออดอก
เออออกกาตั้งนี่เนอะออกกาตั้งนี่
เยอะมาเลย
คุณหมอกำลังให้ยาอยู่ ให้ยาคนไข้อยู่ ส่วนข้างหลังกำลังกินข้าวอยู่
อย่าไอ้นั่นนี่อีมันสองปอกสองปอกนะ
ไทยก็ไทย
อะไรล่ะวะอาคาเยวะ
คำเขาที่เฮ็ดอาศึกมันมันมัน
พอนะ
อาศึกมันมันมันเต้ๆนี่เขาไม่เอารูเลย
นี่อาเชิญมันเต้ๆเลย
อ๋อ อันนี้อันเซิร์ฟมันเต้ๆอ่ะเนาะ
เออเขาไม่เอารูลงตุ้ยจีกว่าจีแม่งแช่ก็หน่อย
อืม
ของอีเขาผมต้องอ่ะ
สุกอมต้องเนาะ คุณลุงเขากำลังจะสาธิตเอ่อสีดำๆที่เขาจะทาที่ ทาที่ฟัน
ปาก อ๋อที่ฟัน
อ๋อมาเหยาโลมาเหยา
เออ
เอาโลใส่อะ
น้องเจียบไปน้อง
ดูขั้นตอนวิธีการทำที่เขาทาฟันสีดำ
เออเออจะตันเอาก็เล่นกะทีรัง
ๆเออเขาติดตายป่ะ
เออโอ้ลำลำเออ
เออลำลำ
เออ
ซวยจังออก
เออ
ซวยออกอยู่เนาะเออไอ้หน้าซวยออกอยู่เนาะ
ออกเออ
အဲ့တော့ပြောရင်သွားသွားလို့
อืม เจรู้เรื่องเลย
สองก็พี่น้องเนี่ยใส่ก็ใส่เหมือนกันใส่ก็ใส่เหมือนกันเหมือนกัน
นี่หันนี่เป็นเอาไว้หมงอะเออเหมือนกันเนาะฮาวายจุดไหนในคนไม่พูดอยู่แต่หัวนาเป็นเออมันเป็นไทยใช่ไหม
เหมือนกันนะเหมือนกัน
เหมือนกัน
เสียหลายเสียหลายหน้าตาห่าง
นั่นน่ะ
เออใส่มันตาก็หังดีเนาะ
ใส่แว่นตากันดีค่ะ
ใส่มันตาสิหมดนะเลยแม่อันนี้เอาทานนะเอาเอาทานใส่เนาะ
เออ
เอาทานใส่อืม
เฮ้ยนี่ก็เลยไปได้ปะ
แล้วก็เอาไม้ใส่เอาโลใส่น่ะเนาะ
เออ
อ๋อ
น้องจีไว้เออไว้ได้ปะ
อ๋อเออใส่ที่ในโคกหินเนาะอืมใส่ที่ในโคกหิน
เรียกเรียก
อืมอ๋อไหลที่นี่เนาะ
อ๋อ
เออ
อ๋อเป่าแทงเกิน
อ๋อ
ในเป่า
ตึงตึงในอ๋อตึงหลังมันมีหู้ไว้รู้เนาะ
อันนั้น
มีมี
อ๋อ
ကျွန်တော်ကခုတ်လာ
เออทำมาเป็นโคกอันนี้นี่เป็นหมาหินนะ
ลิ้นเออ
ลิ้นเลย
อ๋อเป็นลิ้น
เป็นลิ้น
เอาไงเฮ็ดไว้
เออ ไอ้เขื่อนมาเอาเปล่าเอาปยามาละ
อ๋อเอาวางที่เนื้อตึ้งตึ้งเนื้อโหลอืม
อืม
แล้วก็ อันนี้เอาห่มไว้อะ
เออเอานี่ห่ม
เอานี่ห่มไว้อ๋อเออแล้วก็กำก็ตำอ่ะ
ตามนะ
ตาม
อืม
เอาถ่านมานะ
เดี๋ยวคำหนึ่งก็ดำมาโห
อ๋อล้ำมาก็ตาเขียวอ๋อ
ชอบไม่กันอยู่
คืออ่ะนี่ คืออ่ะ
เออ
เอ๊ะเจ้าคนเฒ่ากับคนเฮ็ดกูเฮินกู
เปิ้นเฮ็ดกูเฮินกูเฮินเนาะสู้กินข้าวแล้วอ่ะ
เฮ็ดเพื่อน
กินยา
กินยากินยา
อ๋อ
ไปไปจับอยู่
อ๋อ
ดื้อบ่อ้าย
อันนี้ขึ้นเป็นซังนี่
อืม
อันนี้เป็นซัง
ก็กันนี่นี่ก็
อ๋ออันนี้ทำเป็น
ติดที่นี่
เป็นเล็กอ่ะ
เป็นเล็กเออ
เป็นเล็กอ่ะ
ถ่ายเออเล็กถ่าย
เล็กไทย
เออ
มันหักยาแล้ว
อ๋อเล็กไถหน้าเนี่ย
เออเออ
เล็กไถหน้าเลยมันหักอ๋อ
เออเออเออ
เอานี่ห่มไว้ก็กันมันขึ้นก็เอาอันอันนี้ปาที่นี่
เอออันน้ำเหือมัน
น้ำเหอมันนั่นน่ะน้อยพอเนาะ
ลาวรู้นี่
อ๋อ
ใช่อยากไป
อ๋อ อ๋อ คนโหอีแม่
เออเรื่องไทยก็
เฮ็ดเฮ็ดเหมือนอีแม่เนอะ เฮ็ดเหมือนอีแม่เนอะ
แอแม่อ่ะ
เฮ็ดเหมือนอีแม่ว่าอีแม่พอ
ถ้าหมอกล้นไหมก็จะหมักกับก็แดดแต่กราวดาลี
เฮ็ดเหมือนอีแม่
เฮ็ดเหมือนอีแม่เฮ็ดเหมือนคันโหอีแม่
เออเหมือนเหมือนนางไอ้โลตั้งโลแม่
เออ
เฮ็ดลีลีนะเฮ็ดงัง
เฮ็ดลิลิเนยแม่เนอะ
ลูกไข่ด้วย เฮ็ดเน็ตใจรู้เฮ็ดลอย
เออ เออกลับตั้งนาน เหยียบไหลไหม
เพราะอันนั้นมาคาเลชิโร่ ไอ้จ่าจัง
อ๋ออีปอ
อีปอก็เฮ็ด
เออ เออ
เฮ็ดทางลีทางงาม
เฮ็ดอังลีหังงามแน่ อีแม่ไหลวะ
เออ
เออเอออีปอหังลี นะเตยปอปันคนโหลง อืม แต่เป็น
อามนางอามนางอามมาตั้งนี้มา
อ้ำเธอว่ะ
อามโทอามโทมาตั้ง
อีเอ๋ยเธอ
อ๋อเอ๋ยโท
อืมโอ้ยอีปอหังลี อ๋อ อ๋อ อ๋อเมื่อก่อนเนี่ยเพิ่นเฮ็ดจังนี้เนาะเมื่อก่อน
อ๋
เออเป็นแค่
เนาะ
อ
อ๋อ
นี้มาก่อน
ตะเลียวนี่
เออ
ถ้าตะเลียวนี่ถ้ามีปล่อยแกเฮ็ดเนาะ
เออลูกอ่อนเม็ดลงมาเลย
ลูกอ่อนเฮ็ดเนาะลูกอ่อน
เออเออ
ลูกอ่อน
หมอยเอาเนาะเอ่อคนเฒ่าแกเนาะหมอเนาะ
เฮาคนเฒ่าในเฮ็ดในเตาน่ะ
เอ
อ
อ
ื
เออ
ม
เป็นน้องแอน
อืมอืม
เอออันที่เปิ้นใช้ที่นี่ก็
ฮู
เฮาใช้จอม
อ๋อสุกใส่
อ๋อกวนใจ
เออ
อ่ะ
ก็ใส่
นี่ใช้
อ๋อ
อ๋อ
เตาน่ะ
อ๋อที่ฮู้ไหนน่ะเนาะ
เออเออ
อ๋อ
อืม
คนเฒ่าเมื่อก่อนเนี่ยเนาะเพิ่นว่าเฮ็ดเนาะ
เออ
เป็นน้องแอน <laughs> ซุปซีนอืม
ชุบชุบโช เตียว
ถ้าเป็นเป็นน้องแอนอันนี้
อืม
อืม กันกัน อ่าอีเมที่เฮ็ดอ่า
อยากมันบาเลย
เฮ้ใส่เลย อีเมมาใส่บ้าง
เออ
เดี๋ยวปุ๊กปุ๊กอันหา
เออ
ย่อยย่อยลอง
อืม อืม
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 เออ อ๋ออีแม่ เออหังดี
เออ
เออ อันฮู้เลยไหม
อันเป็นชายก็ยาวอ่ะ
อืม อ่ะไหลอ่ะ
เอ๊ะเบลเล่ลองก่อน
อ่ะหอยแม่น
เออ
เออหอย
เอาหอยคอ
เออ หอยที่หูก็ดี
เอาหอยดิโฮ
เออหอยที่หูก็น่ะ
กำนันในกินข้าวจมกันเลย
เออเออกินข้าวกันนะไอ้ปอกินข้าวกัน เนาะ
อืม
อืม อ่ายกกับไส้สิ้นกำหำตาเขียวไปอ่ะ อ่ะ อ๋อ
ไม่ตั้งหน้า
อืม
อ๋อ
อ๋อนุ่งตรงนี้
เออ
อืม เออ
จังเรียกงอกละเอ็ดละสองพุทโธกะละ
อย่าไปอย่าไปลูกแข้งตั้งแต่เป็นไม้กำหัวตำ
โอ้
ตัวตัวเรียโปละเอ็ดอ่ะละเอ็ดก็อยู่ให้นี้นั่นอ่ะตักเด็กตาชูเอ็ด
จะหังลี
ทางนี้
หังลีเนาะ
หังดีหังดี
เมื่อปอตะพงตึงนอก
มาปอตะฟุงตั้งนอก
อืม
อ๋อนี่
เออ
เอาแค่นี้
เออ
จังใหม่
เออเออเออนี่
นี่นี่
ไม่นะ ไอ้ฟองปุ้ยหมวกมา ปุ้ยหมวก เออ
อ่ะ
มันปุ้ย
ล่างออกวะ
ออก
ซวยจังออก
ออกเออเพราะว่าเอานั่นแหละทง
เออเราลำมาอีกหนึ่งอะตาน้ำน้ำตาน้ำน้ำเนาะ
อืม
<laughs>
อ่า
ออกมาอีกหนึ่ง
อ่ะ
<laughs> สองสิกเป็นสองสิกแต่ไก
โอทาสองสิกสามสิกก็อยู่
อ๋อ เป็นอ่ะเป็นอ่ะ
หลายอ่ะ
ตาสองสิกสามสิกกันนี่นะ
กังงางงก็
<laughs>
เตอจังไร
หลาย
เออ
เพชรอ่ะ
อ๋อ
มันเพชรอ่ะเป็นเพชรอ่ะ
มันเพชรเออ
โอ้มันเพชร
ค่ะ
กำมันที่เพชรมาว่ะ
เพชรมาก็จุนึงกว่าสีเป็ด
ใช่
มีลูยาตัวเขียว
เออยาทุกเขียวมีเหรอเออทาง
แต่มันเบลือป่วง
เออ
เนี่ยคือจะเบลือ
อะไรนะ
อืมตั้งในตั้งนี้เออ
อะไรนะ
อืมอืมตั้งเหนืออะไรอ่ะ
เออตั้งเหนือล้ำก็จู
อะไรเนาะต้องล้างกันอ่ะ
เออ
ตั้งเหนือล้ำกำคิวอ่ะ
อืม
เอออะไรอ่ะ
เออ
ล้างได้ฮะ
ล้ำยาวล้ำยาวหังลีหังลี
ทางนี้เนาะฮะ
อ่าจ้าจ้าเพี้ย
หนึ่งสอง โอเค
โอเคโอ้ว้าวมากว้าวมาก
อันนี้เป็นวาวเนาะ ยินนะ อุ้มเต่ากัดดิวะ
เย็นเย็นเย็นน่ะ
อืม
ไปหักมันหน่อยไปก่อน
เจ๊
จะเดินทางกลับกันแล้วนะคะ วันนี้นี่
อืม
มิ้นป้ามิ้นป้า
อ๋อ
เออ
ใช่ใช่
ฮะ มันหมอตังอ่ะ ไปตั้งบอกกันเลย
ลูกคือเขาสั่งสั่งโค
อ๋อเขาต่างโคแกเขาหมอต่างก้นเนาะฮัลโหลอายัน
เออ เป็นการก็ได้
ฮัลโหล คือเขาลงอ่ะ
เออ
โอ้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  โอ้
โอ้ เขาตกตังค์แล้ว
เขาตกตัง โอ้
ยาบียาบี
ในหัวพักไก่ยินตอนกูไรอ่ะ อ๋อ ลอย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  เพีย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  กันมากันมาเลยเปียกของ อ๋อ
啊，
โจพ่อช้างน่ะเลย อ๋อ อ๋อ
โธ่
เล็กเล็กเปียกของเล็กเปียกของ ยาหลามะ
တော်တယ်ကွာ မနိုင်တာလေတာ
ကပင်မဟုတ်
ဒီမှာတာလဲလဲတော့
เออตาเล่เล่တော့တယ်
ဒါဟိုဟိုဖက်ကပြေးကူ
เปียกูนี่ဟုတ်တယ်
တာထားတော့ငါဒီမှာတက်လေးမနိုင်တာ
จ้า เพียเพียเนาะ เพียเพียเนาะ คือเขาไปตั้งเมื่อเนาะไปตั้ง เขาอะไรวะ
มันหลุดไปตั้งอ่ะมา ทุกซากเออผมไปตั้งเลย
เออ ลิเซ่
တက်လိုက်မယ်
อ่ะ เออ อ๋อสุดยาเนาะ
เออ
เออไอ้ลูกแน่นอนซื้อชื่อ ซื้อชื่อไอ้โลไอ้ลูก
อ่ะล่อเออ
ไอ้ล่อไอ้ล่อ
เออ
โอ้ ไอโย ไอ้ล่อเก่งเก่งเออ โอ้โอ้เข้าขึ้นมาอ่ะ <laughs>
啊，可以，为了票喽，啊是比啦。
ปาเชียว
哎，
ปาเชียวเป็นซื้อ
现在不来龙啊不是？
是啊，真的好。
จังลีแก้วะ
哟，哎，ปลองตังเข้าใจเขาตังปลองอ๋อแอนเนอะเนาะ
<laughs> แอนเออพี่น้องแอน
แอนเนอะพี่น้องแอนตังเข้าใจเขาตังพี่น้องแอนก็
จันเลยจันมาเลยจันอะไรวะนั่น
ไหน
จันมาเลย
ตู้หาที่ยามาจ้าลูกเป็นยามาองตีขนาดเนาะ
อ่ะ สูตรหมอตังอ่ะ
หมอตังพอเป็นตังลุงนะห้องขามเขากูต้องตังลุงนี่
อ๋อ
พอเป็นตังแก้แน่
หมอเนาะ
ต่างไล่อยู่เออ
หมอว่าสุดตังเฮามันจ้ามันใจเนาะอ๋ออ๋อถ้าตั้งเก็บนี่หมอเนาะ
จ้าจ้า
比亚来厉害了。
ตั้งลงในหมอเนาะ
เขากู
ไม่ใช่
อ๋อ
คนน้ำรู้ตังลุงนี่
เออเนาะมันยามเนี่ยเนาะ
เออ
มาสู้เกเกส่วนตังกันเลย
เอามาเอามาเอามา
เอามาเอามา
ปฏิมาสุก็อำไรกำเร็ว
เอามาเอามาเออ
เกียร์ทุเรียหัวใช่ไหมคุณอะไร
哎，马去了。
เอ
ไรอ่ะ
อง่ายๆแก
ไรอ่ะเออ
เออ
ง่ายเขาได้มึงง่ายอ่ะถ้าได้สุกไปไปกันเลย
มาซินโดนเนาะจะมา
มาเถอะมาเลย
ရတယ်
ขึ้นอยู่ว่ะ สุที่ไปวันไหนนี่
เออตัวมาซีเยอะหดเดียวตัวมาซีเยอะหดเดียวปลาเชียวลอยๆเนาะปลาเชียว <laughs> กดเต็ม
喂，大家看了。
มันยากพูดตัวหดเดียวจะมาซินอะไรไหม
对吗啦？
แน่ๆตาตาจี้วิดีโอเลยสิ
啊，是别嘛，包肯定来家里，肯定好嘛，没有。
哎呦！
你过去
哈哈哈
啊，
哈！
当当。
哎呀嘞！啊，要下到没？
လူပဲအကြခံလိုက်မယ်လေလူပဲအကြခံလိုက်မယ်
ကျေးဇူးပဲနော်ကိုဒေးဗစ်နော်มาลอยๆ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 ปีสวยค่ะ <laughs> เออ
ไปปอดติดเลยหมอ
<laughs> မဟုတ်လေလမ်းလမ်းမှာဆိုရင်နည်းနည်းအအန်တရေများလေ อ้าว ကိုဒေးဗစ်တချက်လောက်อ้าว
မတ်ဆိုလိုက်မတ်ဆိုလိုက်မတ်ဆိုလိုက်ဘာဘဘူးနော်ခါလေး
ခါလေးလား
တတို့သားတတို့သားတို့မရနောက်ပါလား
အော်
ပါဝါအောက်သွားလား
အမအောက်ရတယ်
တတို့သားတတို့သမီးနောက်သွား
အာ
ကိုရှာတာတဝဲဝဲထဲပဲလားတဝဲဝဲတဝဲဝဲဆော များတော့ဖော်လို့လေ။
အာ
လမ်းသွားပိတ်နေတော့ဆဲခံရပါတယ်။
အရန်ကန်ကောင်းတယ်ဒီတစ်ခေါက်။